ดอกไม้ในสวนอีกคือเก่าแหละค่ะพี่เมย์พี่น้องป้องไปโอ้ย เนี่ยดอกอันนี้สวยไหม คึมคึม ระยะลงมานะจ๊ะ ดอกที่มาดามมักถ่ายวิดีโอยามกินข้าวนะคะ แต่ว่าเทิงกินไปแล้วก็เทิงยานมิมไปนะคะพี่น้องปองไปเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามิมมันเป็นตัวยังไง <laughs> มิมฝรั่ง นี่ ที่มันบินพึ่งพึ่งนั่นเห็นไหม นั่น อ๋อเกสรดอกไม้มันร่วงเหรอ เอา เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ สิ เขาทำอะไรอ่ะเฮ็ดอีหยังอ่ะ โอ้ทำความสะอาดตัวเองบ่นั่นน่ะ ใครรู้มั่งว่าพี่ผึ้งเรากำลังทำอะไร มือหนึ่งเกี่ยวไว้ ไปแล้ว ใครรู้มั่งว่าเขาทำอะไรอยู่ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ เขาทำอะไรนะ <laughs> นะ เพราะสิเบิ่งดอกไม้ก็ไปเห็นมิมน้ำนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะดอกไม้เพิ่นสิมากมาเอาเกสรนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะโอ้ยสวย หอมด้วยนะจ๊ะ หอมหอมพี่น้อง หอมมาก เขาจะเป็นแบบว่าเป็นอะไรเป็นพ่วงเป็นอันนี้ออกมานะคะเป็นการย่อยลงมานะคะพี่น้อง เป็นการย่อยออกทั้งทาง นะคะ ย่อยลง สวยงามสีสวยด้วยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ บนหลังคา บนหลังคาบ้านน้องจัสมินเห็นบ่มิมหลายอีหลีเด้ นั่น นั่นอีกตัวหนึ่ง ไหนดูสิ นั่นเห็นบ่จ้ะ มิมพึ่งพึ่งพึ่งอยู่นำหมู่นี่แหละค่ะ ไหนไหนไหน ตามติดชีวิตผึ้งสิ ตามมันบ่ทันเนาะพี่น้อง มันไปเร็วเนาะ เนี่ย ไปแล้วเห็นไหม นี่นะคะ ผึ้งน้อยผึ้งใหญ่ก็จะบินเข้าบินออกอยู่นำหมู่นี่แหละจ้ะ อยู่ในพุ่มนี่นะ อยู่ตรงมุมกระจกตรงนั้นนะจ๊ะ บนหลังคาบ้านน้อยจัสมิน สีสวยเนาะพี่น้องเนาะ ชอบมาก มาดามมักมากเลยพี่น้อง เป็นคนแห่งบ้าดอกไม้อยู่แล้ว มักดอกไม้อยู่แล้วบัดนี้ นี่ค่ะ เบิ่ง ความสวยความงามตามธรรมชาติของเขา มิมก็สิบินเข้าดอกนั่นเข้าดอกนี่อยู่นำหมู่นี่แหละค่ะพี่น้อง พึ่งพางพึ่งพางอยู่นำหมู่นี่แหละจ้ะ นะ นี่ โอเค สวยงาม มิมน้อยมิมใหญ่มักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ดอกไม้มาให้เบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะเด้อ